โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับผมมีกับผม DGPF RollingBoy วันนี้ผมก็จะมาประกาศบอกข่าวให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันคือ map After the Flash เนี่ยได้มีการวางขายไข่ปริศนาด้วย มันก็วางขายมานานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งมาทำคลิปตอนนี้คือวันสุดท้ายพอดีไม่เงยก็คือแบบไข่ปริศนาเนี่ยจะเปิดแตกออกก็คือวันที่สิบพฤษภาก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็เออไม่ใช่ดิจะปิดการขายพร้อมกันคือวันที่สิบพฤษภาคือ เปิดไข่ออกเรียบร้อยก็คือปิดพร้อมกันเลยแค่นั้นแหละก็คือสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของไอ้ After the Flash เนี่ยต้องรีบมาซื้อกันเลยนะครับ ก็พอจะหมดแล้วก็เหลืออีกหนึ่งวันนะครับ ผู้ใส่ผมทำคลิปช้าเกินไปก็เคยบอกไม่ทันนะมาแต่ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงๆเนี่ยก็น่าจะซื้อมานานแล้วมั้งแฮ่โอเคครับจบคลิปละบายโยแฮ่ไปนอนสิครับรออะไรตีหนึ่งกว่าแล้ว